สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับตั้งคำถามเกี่ยวกับหุ้น เอ เอ็ม เอ นะครับ อาม่าอามารินเนี่ยแหละนะครับ ว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับเหมาะสำหรับการซื้อถือกินปันผลระยะยาวได้ไหมนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ นะครับ พี ที จี ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับของ เอ เอ็ม เอ เนี่ยเป็นบริษัท ลูกนะครับอาม่ามารีนจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับ ถ้าโดยตัวของงบการเงินแล้วนะครับ ในส่วนของ พี ที จี นะครับ บทสรุป ว่าด้วยฐานะทางการเงินนะครับ ของ พี ที จี เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอกว่านะครับเพราะว่าสภาพคล่องนั้นนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม อย่างเงี้ยนะครับ ศูนย์จุดสามสี่ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หนี้สินเนี่ยของบริษัทแม่เนี่ยจะเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะธุรกิจนะครับ พี ที จี ก็เพื่อนๆก็น่าจะทราบนะครับค้าปลีกค้าน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับในส่วนของตัว พี ที จี นะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวเลขนะครับแต่ว่า พี ที จี ก็ดีหน่อยตรงที่ว่า นะครับอ่าเวลา เก็บหนี้นะครับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยก็มันมันเงินไหลเข้าตลอดนะครับทุกๆวันเลยนะครับวันสองวันเงี้ย แล้วกว่าจะเอาไปชำระพวกเจ้าหนี้การค้าก็สิบกว่าวันยี่สิบวันอย่างเงี้ยนะครับ เออก็ถือว่านะครับ ช่วยสนับสนุนในส่วนของ ฐานะทางการเงินนะครับให้เอาตัวรอดได้ในแต่ละปีและอีกส่วนหนึ่งก็คือ มีเจ้าหนี้การค้านะครับมีเจ้าหนี้การค้าเยอะอยู่พอสมควรนะครับประมาณ หมื่นสาม หมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้หนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยมันลดลงไปนะครับอันนี้ก็คือ จุดที่มันนะครับน่าเป็นห่วงของ พี ที จี ก็เป็นเรื่องของหนี้สินเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นหนี้ที่เอาไปลงทุนในบริษัทลูกด้วยอะไรด้วยนะครับ คราวนี้ก็ในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาพิจารณานะครับอาม่ามารินนะครับ จำกัดมหาชนกันโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือในส่วนของการนะครับ เราดูเนี่ยเราดูลักษณะของธุรกิจก็เป็นโลจิสติกนะครับบริษัทให้บริการขนส่งสินค้าเหลวทางทะเลนะครับทางเรือระหว่างประเทศได้แก่ผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มนะครับน้ำมันพืชต่างๆนะครับ ไปยังประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเนี้ยบริษัทย่อยให้บริการขนส่ง สินค้าเหลวทางทะเลนะครับทางรถในประเทศนะครับ ได้แก่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอันนี้ก็เป็นการขนส่งนะครับพวกไบโอดีเซลหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับขนส่ง ของเหลวนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงภายในประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะธุรกิจนะครับก็เป็นโลจิสติกนะครับอันเนี้ยเขาเข้ามาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ไอ พี โอ ค่อนข้างแพงมากๆเลยนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับใช้ตัวเลขด้วยนะครับ ไม่รู้ถือเคล็ดอะไรหรือเปล่านะครับ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ พาห้าสิบ นะครับต้นทุนของผู้ก่อการผู้จัดตั้งใน ห้าสิบ สตางค์แต่ว่าฟาดกำไรไปเกือบเกือบสิบเก้าเด้งนะครับเกือบเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เกือบเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกนิดเดียวนะครับอีกแค่สตางค์เดียวนะครับก็ถือว่านะครับ ออกตัวในช่วงปี ห้าเก้า นะครับปี หกเก้า ปีหน้านี่ก็จะครบปีหนึ่งก็ถือว่าออกตัวแรงในช่วงในช่วงการที่นำเข้าตลาดนะครับถือว่าโคตรแพงเลยนะครับเออ ลักษณะของลักษณะของธุรกิจก็นะครับ เป็นเฉพาะของ ทางขนส่งอย่างเงี้ยทางเรือทางอะไรแต่ว่ามันคู่แข่งมันก็เยอะอยู่นะครับไม่ใช่มีเจ้าเดียวแต่ว่าออกมาแพงนะครับก็ได้ยินเสียงบ่นอยู่ว่า ไอ พี โอ ในประเทศไทยเนี่ยแพงมากนะครับเออหมายว่ามันมีความร่วมมือกันหลายๆฝ่ายนะครับทำให้หุ้น ไอ พี โอ ไม่น่าสนใจอย่างตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมครับ ไอ พี โอ ตีไว้สิบบาทนะครับปัจจุบันมันเหลือแค่สี่บาทอย่างเงี้ยนะครับก็ผู้บริหารก็พิสูจน์ฝีมือแล้วว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันก็น่าจะอยู่ราวๆนี่แหละสี่บาทห้าบาทคราวนี้คำถามว่าเออมันเหมาะที่จะเป็นอ่า เป็นหุ้นปันผลถือกินปันผลได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับในส่วนของ เอฟ ซี ได้ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับก็เราก็เลยมาพิจารณากันนะครับว่าเออในส่วนของ อ่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับเราดูอะไรบ้างเราก็ดูในส่วนของตัวเลขงบการเงินนะครับ Market Cap ก็เป็นขนาด เล็กๆนะครับ สองพัน ล้านอย่างเงี้ยนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือมูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรก่อนต้นทุนทางการเงิน นะครับคือดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายเนี่ย นะครับถือว่ามี discount นะครับเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า อันเนี้ยมี เอ็ม โอ เอส อยู่นะครับพอสมควรเลยนะครับถ้าเราหักโน่นหักนี่ก็อาจจะเหลือประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ เอ็ม โอ เอส ก็ถือว่าโอเคอยู่ มูลค่าตามบัญชีมี discount อยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็บันทึกไว้บัญชีเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเนี่ยราคาตอนเนี้ยเจ็ดสิบสองประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของสินค้าราคามีส่วนลดแล้วถามว่ามันดีไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องพิจารณาตัวเลขอื่นอีกนะครับเราไม่ได้ดูตัวเลขโน้นตัวเลขนี้ดีนะครับอย่างเดียวนะครับเราไม่ได้ดูราคาอย่างเดียวอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือกรอบราคานะครับ High Low ห้าสิบสอง week นะครับ สูงสุดก็ตองสี่นะครับต่ำสุดก็ สามจุดเจ็ดแปด นะครับ อันเนี้ยนะครับเขาเข้ามาเนี่ยเก้าปีเนี่ยเริ่มพิสูจน์ฝีมือหนึ่งก็คือราคาหุ้นนะครับ เราทราบทันทีว่าหุ้น ไอ พี โอ แพงนะครับเพราะอะไรปัจจุบันมันเหลือแค่สี่บาทอันนี้คือพิสูจน์แล้วนะครับว่าหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยหลายๆตัวมันแพงจริงเราต้องรอจังหวะที่มันมันย่อตัวลงมานะครับอ่า อันเนี้ยนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับอย่าง บริษัทรัชกิจโฮลดิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นของตระกูล รัชกิจประการนะครับอ่าอย่างนี้แล้วก็ พี ที จี Logistics เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า พี ที จี นะครับ Logistics จำกัดเห็นไหมครับทั้งสองบริษัทนะครับแล้วก็นามสกุลรัชกิจประการนะครับถ้านะครับเราดูเปอร์เซ็นต์การถือครองแล้วนะครับมันก็เกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือมีอำนาจเบ็ดเสร็จก็ถือว่าเป็นไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อมนะครับถือว่าเป็นบริษัทลูกนะครับอย่างเนี้ยเราเราดูอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าอ๋อเป็นบริษัทลูกนะอะไรเงี้ยนะครับเป็นบริษัทลูกของ พี ที จี อย่างนี้นะครับของตระกูลนี้แล้วคราวนี้นะครับถามว่า นะครับ ปันผลเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ตอบเลยนะครับว่าปันผลเนี่ยณราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ารักนะครับจ่ายปันผลอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับขึ้นอยู่กับผลประกอบการนะครับมีจ่ายระหว่างกาลบ้างเป็นบางปีในเมื่อผลประกอบการมันออกมาดีอะไรเงี้ยนะครับอย่างปีหกหก หกเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับจ่ายปันผลปีละสองครั้งเห็นไหมครับอย่างปีหกสาม หกสี่ หกห้าเนี่ยปีละครั้ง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 นะครับ อ่าถ้าราคาหุ้นสี่บาทก็ถ้ายี่สิบสตางค์ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหากภาษีหน้าที่จ่ายก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับคราวนี้นะครับถ้าเราดูโดยเฉลี่ยของ ตัวเลขต่างๆเนี่ยถือว่าการจ่ายปันผลนะครับดูจากตรงนี้แล้วก็ถือว่าโตขึ้นนะครับถ้าในกรอบห้าปีเนี่ยถือว่าโตขึ้น อันนี้เราไปดูตัวเลขอื่นกันนะครับ บริษัท ตรงนี้ที่บอกว่ามีอะไรนะครับมีงบการเงินที่ที่ดีกว่าหุ้นแม่นะครับบางทีลูกก็ดีกว่าแม่ในเชิงของตัวเลขงบการเงินอย่างตรงเนี้ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับรวมหนี้สินหมุนเวียนใช่ไหมครับตรงเนี้ยนะครับ หกร้อยล้านนะครับ รวมสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับรวมสินทรัพย์หมุนเวียนจะอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสามล้านใช่ไหมครับอันเนี้ยเพื่อนๆดูจากตรงเนี้ยนะครับแต่นะครับมันมีเจ้าหนี้การค้าอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน นะครับพอเราหักออกจากตรงนี้นะครับมันก็จะเหลือราวๆประมาณสักสี่ร้อยต้นๆถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับอัตราส่วนนะครับ สภาพคล่องก็ถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับก็คือหนึ่งกว่าๆนะครับอ่าอันนี้ก็คืออ่ามันดีกว่านะครับดีกว่าแม่แม่เนี่ยคือ ศูนย์จุดสามสี่ เนี่ยต้องการใช้เงินหนึ่งร้อยล้านแต่มีเงินอยู่สามสิบสี่ล้านอย่างเงี้ยนะครับดีตรงที่ว่าวงจรเงินสดเนี่ยนะครับมันช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะครับแต่ถ้าไม่พอก็ต้องเกาะหนี้ยืมสินอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ในส่วนของตัวนี้นั่นก็คือพอนะครับเอาตัวรอดได้อ่าเอาตัวรอดได้คราวนี้พอเรามาดูหนี้สินรวมทั้งหมดนะครับรวมหนี้สิน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้าน นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบ ล้านอย่างเงี้ยมันก็ต่ำกว่าหนึ่งเยอะเลยนะครับกำไรสะสมก็ค่อนข้างน่ารักนะครับเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นนะครับอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับเมื่อปี หกห้า ก็ เก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านนะครับ อันนี้เราไปดูบทสรุปกันนิดหนึ่งนะครับว่า เป็นยังไงในส่วนของหุ้นลูกตัวเนี้ยนะครับ เอ เอ็ม เอ เนี่ยเห็นไหมครับสภาพคล่องนะครับก็ นะครับดีขึ้นนะครับก็อย่างที่เราบอกนะครับก็คือมีเจ้าหนี้การค้าก็ทำให้เกินหนึ่งไปนะครับเกินหนึ่งไปอย่างเห็นตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมครับ ศูนย์จุดแปดห้า ศูนย์จุดเก้าหก ศูนย์จุดแปดเจ็ด อย่างเงี้ยตรงนี้ก็ถือว่าดีกว่าแม่อยู่นะครับถือว่าอ่าโอเคอยู่ในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินเห็นไหมครับต่ำกว่าหนึ่งเยอะเลยนะครับต่ำกว่าหนึ่งเยอะเลยนั้นโดยตัวของงบแสดงฐานะทางการเงินถือว่าบริษัทลูกตัวนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมอยู่นะครับ คราวนี้ในส่วนของวงจรเงินสดนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเงินไหลเข้าบริษัทก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วเงินที่เอาไปชำระพวกเจ้าหนี้การค้าก็ราวๆหนึ่งเดือนนะครับก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอันนี้ก็ไม่ได้มีความได้เปรียบ ในเชิงอัตราต่อรองนะครับในการต่อรองกับพวกเจ้าหนี้การค้าแต่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับอันนี้ก็ไม่ได้ พูดง่ายๆคือมันมีงบฐานะทางการเงินเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆอยู่แล้วเอาตัวรอดได้นะครับหนี้สินน้อยอย่างเงี้ยสภาพคล่องก็เอาตัวรอดได้นะครับ คราวนี้ในส่วนของงบกระแสเงินสด นะครับงบกระแสเงินสดเนี่ยเป็นยังไงนะครับบริษัททำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมเราก็ดูเนี่ยปีหกห้า หกหก หกเจ็ดนะครับแล้วก็ปีหกแปด เป็นบวกไหมเห็นไหมครับแปดร้อยกว่าล้านหกร้อยนะครับหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ปีหกแปดนะครับปีหกแปดเนี่ยเก้าเดือนก็อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบแปดล้านนะครับในส่วนของกำไรจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบลบต่ำกว่านะครับเงินสดสุทธิที่บริษัทได้มาอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่าในส่วนของเงินสดนะสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินก็เน้นที่จ่ายปันผลมากกว่านะครับแล้วก็เน้นไปที่การชำระหนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ดูนะครับโดยตัวของงบกระแสเงินสดแล้วถือว่านะครับอยู่ระดับกลางๆนะครับไม่ไม่เห็นการเติบโตนะครับเพราะว่าอะไรครับปีหกห้าเนี่ยมันแปดร้อยสิบสองล้านใช่ไหมครับปีหกหกมันมันลดลงไปประมาณสองร้อยล้านเนี่ยหกร้อย อ่าปีหกเจ็ดก็หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเราก็มองว่ามันน่าจะอยู่ตัวอยู่นะครับอย่างที่บอกนะครับคู่แข่งก็มีหลายเจ้านะครับของใครของมันแหละนะครับขนส่งก็อาจจะอยู่ในกรอบของลูกค้าประจำของตนเองอะไรเงี้ยนะครับถ้าเรามองจากตัวเลขงบการเงินเราไปดูภาพรวมกันหน่อยนะครับ ภาพรวมของ เอ เอ็ม เอ นะครับภาพรวมของ เอ เอ็ม เอ นะครับอันนี้ในกรอบ ห้า ปีนะครับปี หกสี่ จนถึงปี หกแปด ปี หกสี่ จนถึงปี หกแปด เนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เราดู หก บรรทัดเนี่ยนะครับหกบรรทัดเนี่ยที่ตีกรอบไว้ให้เนี่ยนะครับรายได้เพื่อนๆจะเห็นนะครับเห็นไหมครับ สองพัน แล้วก็มาจุดอยู่ที่ สามพัน ล้าน นะครับ สองพัน อันนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิดนะครับรอยต่อปี หกสาม หกสี่ เนี่ยนะครับ สองพัน ล้านนะครับเห็นไหมปกติธุรกิจก็จะอยู่ประมาณ สามพัน ล้านนี่อยู่ตัวนะครับถือว่าเป็นหุ้นเชิงรับนะครับก็คือเน้น รับ ปันผลอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ในส่วนของ กำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิจะอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหมครับ อ่าอันเนี้ยปี หกห้านี่เยอะหน่อยนะครับ สี่ร้อยหกสิบสอง ล้านต่อมาก็กลับเข้าสู่โหมดปกติก็สามร้อยกว่าล้านนะครับอ่าอันนี้ก็เก้าเดือนก็ drop ลงไปอยู่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านก็ต้องลุ้นว่าเออถ้าครบสิบสองไตรมาสแล้วนะครับอ่ามันจะถึงสามร้อยล้านไหมนะครับอันนี้ก็ลุ้นต่อไปนะครับส่วนความรู้ความสามารถของผู้บริหารก็อยู่ในระดับอ่าภูภูโผนะครับอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ แปดถึงสิบสอง นะครับมีปีนี้โผล่ขึ้นไปเยอะหน่อยนะครับอันนี้โควิดไม่ว่ากันละคราวนี้ในส่วนของราคาหุ้นนะครับไม่ค่อยผันผวนมากเท่าไหร่นะครับอยู่ในกรอบสามบาทกว่าจนถึงห้าบาทกว่าอย่างนี้นะครับ อ่าคราวนี้ในส่วนของการปันผลนะครับ ในช่วงรอยต่อนะครับโควิดเนี่ยนะครับอันนี้งดจ่ายปันผลไปหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถ้าเราดูนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วห้าปีเนี่ยมันก็เกินนะครับเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นถือว่านะครับสูงกว่าบริษัทแม่ไหมอย่างบริษัทแม่นะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับเขาจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างเราดูนะครับ พี ที จี เนี่ย อ่า พี ที จี จ่ายปันผลเนี่ยอยู่ราวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ พี ที จี จ่ายปันผลอยู่ราวสัก อยู่ราวสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีหลังๆนี่ก็เยอะหน่อยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราคาหุ้นมันมันร่วงลงมานะครับมันร่วงลงมาเห็นไหมครับจากสิบกว่าบาทเนี่ยนะครับ ลงมานะครับเจ็ดบาทแปดบาทอย่างเงี้ยนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์การจ่ายปันผลมันดูมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วผลตอบแทนจากเงินปันผลบริษัทลูกจะดีกว่านะครับถ้าเราดูจากภาพรวมตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ พี วี นะครับมี discount ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พี อี นะครับเฉลี่ยสามปีก็ไม่เกินสิบห้าเท่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเพื่อนๆจะต้องไปอ่านในรายงานประจำปีนะครับทำไมรายได้มันลดลงนะครับกำไรสุทธิลดลงอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยอ่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆละนะครับต้องไปเจาะนะครับเองว่าเอ๊ะอ่ารายได้ตรงเนี้ยมันลดลงเนี่ยนะครับไปดูคำอธิบายของฝ่ายจัดการนะครับโหลดออกมาอ่านนะครับเขาอธิบายว่ายังไงแล้วมันมีโอกาสที่จะมันมันจะฟื้นกลับมาที่ หกสิบ สตางค์นะครับห้าสิบเก้า หกสิบห้า สตางค์อย่างเงี้ยพอได้ไหมหรือว่ามันฟูฟูโผแบบนี้นะครับมันเจออะไรมันเจอแรงกระทบอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถ้าเรามองจากจากราคาเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ในโหมดที่มันอยู่ต่ำกว่า ไอ พี โอ นะครับณราคาปัจจุบันอัตราผลตอบแทนอันนี้ก็ต้องดูในส่วนอื่นๆประกอบนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ตัดสินใจรับผิดชอบนะครับ ด้วยตนเองนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความสุขในโลกแห่งการลงทุนรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ